ดวงฤทธิ์บุญนาคนะครับร้าน Anyroom เราเริ่มจากการที่เป็นร้านที่สยาม Discovery เนี่ยทำมาสิบกว่าปีเพราะเรามองเห็นความเป็นไปได้ซึ่งจะขยายตลาดของลูกค้าเราออกไปนะครับและโอกาสที่ลูกค้าเก่าๆของเราที่เคยซื้อของเราเองปัจจุบันก็เข้ามาที่ร้านน้อยลงเพราะว่าการจราจรเป็นปัญหาหลักเลยนะครับต้องการเว็บไซต์ที่สามารถแสดงสินค้าได้นะครับแล้วก็มีชื่อสินค้าแล้วก็มีราคา ตัวเว็บไซต์นี้ก็คงไม่ได้เป็นเรื่องยุ่งยากนะครับก็คงแค่ อัปโหลดรูปขึ้นไปนะครับแล้วก็แสดงชื่อสินค้าราคาสินค้าแล้วก็ หมายเลขที่ติดต่อกลับคิดว่าแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วสำหรับเว็บไซต์ของร้าน ในปัจจุบันเนี่ยความต้องการของลูกค้าเนี่ยมีความหลากหลายมากข้อดีอันนึงของการที่เรามีร้านที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตนอกจากจะทำให้ลูกค้าเข้าถึงได้ง่ายนะครับเห็นสินค้าได้ง่ายแล้วยังเห็นสินค้าได้ครบทุกประเภทด้วยแล้วก็ทำให้เราขายสินค้าได้มากขึ้น